ยานิทภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตลิเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอัตโทปิสา กาจสุนันตุภาสิตังตัสสมาหิภูตานิสาเม ทาสาเพเมตังกโรธัมมานุสิยาปัสสายะทิวาจรัตโตจะหารันติเยภะเลงตานสมาหิเน ราคาถาอาปมาตายังกินจิวินตังอิทวาปุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอาทิตันทาคเตนะอิธรรมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะทัสสะคาสากยมุนีสัมมาหิตวันนเตนะธรรมเม นะสัมมาทิกินจิอิธรรมปิธรรมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตถิโหนตุยามพุทธเศรโทปริวันนะยิงสุจิงสัมมาทิมานันตริคัญญมาอุสัมมาทินันเตนะสัมโม นะเวียนสติอิธรรมปิธรรมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัตถสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหนติเตมทางขิไน ยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยโสปยุนตามนัสสาทานเห นะนิกามิโนโคตมัสสาสนังอิเตปานติปัตตาอมตังวิไคหลันธามุทานิมผุติงโพนสัมมานาอิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตทิโหนตุยทินทขีโล ปัทวิงสิโตสิยาจตุภิวานเตมพิอาสัมปะกัมปิโย ตันทุปมังสาปุริสัง วัฏามิโย อริยสัจจานิอเวจปานสติอิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตทิโหนตุเย อริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภูสาปมัตตานะเตภวังอัตถมมาทิญานดิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตทิโหนตุสหาวัตสัทธาสนะสัมปทายตญาณสุธรรมาสหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิสิตันจะสีลามภตังวามปิยทัตทิกินจิจตุหปาเย อิจวิปมุนโตสจางพิธานานิอภาโพกาตุงอิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตทิโหนตุกินจางปิโสกัมมังกโรติปาปะกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภาโพโส ตาสัมปติสทายะอภาพพันตานเทียนทัปทัสสวุนตังอิธรรมปิสังเค ระตะนังปะณีตังเอ เตนะสัจเจนะสุวัตติโห ตุวันนามปะคุมเพ ยะถามพุสิตังเคคิมหานามาเสมปะธัมมานสมิงคิมเหตโทปมังธรรมวรังอัเทสยินนิพพานาคามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนโตวโรวรัญโย วรัโทวราหโร อนุตตร ธรรมวรังอัเทสยิอิธรรมปิพุทเท รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตติโหนตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราตจิตตายติเกมภวันสมิงเตขีนาพิสาอวิรุณหิสันธานิพันติทีรายะถายัมปฏิโป อิธรรมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ นะสุวัตติโหนตุญาณิทพุตตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลีเคตถาคตังเทวมนุสสปุสิตังพุทธังนามาสามสุวัตติโหนตุญาณิทภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิงเคตถาคตังเทวมนุสสปุสิตังธัมมังนามาสามสุวัตติโหนตุญาณิทภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตลิเคตถาคตังเท วะมนุสสปูชิตังสังฆังนัมมัสสะมาสุวัตถิโหตุ.